สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับโปรไม้จัดเซตนะคะ วันนี้พิเศษให้ทั้งหมดด้วยกันสี่ต้นนะคะ หนูให้อยู่ที่เซตละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แบ่งไซส์แม่พันธุ์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็แบ่งไม้ตัวหายากให้ด้วยนะคะ เป็นเซตละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ได้ทั้งโอนและปลายทางเลยนะคะ ใครชื่นชอบเซตไหน ก็คือทักแม่ค้าได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด โทรมาสั่งก็ได้นะคะ หรือทักเฟซทักไลน์ได้นะคะ Facebook ขึ้นไว้ให้ด้านล่างจาก Facebook ชื่อนิสานิสาพรนะคะ ไลน์สแกน คิว อาร์ Code ด้านบนได้เลย หรือจะแอดเบอร์โทรได้นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่มีไลน์ไม่มีเฟซไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่เป็นปัญหาโทรมาคุยกันได้นะคะว่าดูจากไม้จัดเซตครั้งที่จุดๆๆนะคะ รับเซตที่เท่าไหร่นะคะ สะดวกโอนหรือปลายทางบอกแม่ค้าได้เลยนะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าในแต่ละเซตจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง คุ้มสุดๆ คุ้มทุกเซตนะคะ วันนี้มีมาแบ่งด้วยกันทั้งหมด ห้า เซตนะ ขอผู้โชคดีเพียงแค่ ห้า ท่านเท่านั้นนะคะ แบ่งไซส์แม่พันธุ์นะคะ หน้าสวยๆ แล้วก็มีไม้ตัวหายากติดไปให้ด้วยนะคะ อ่า เริ่มกันที่เซตที่หนึ่งจ้ะ นี่ อันนี้เซตที่หนึ่งก็จะประกอบไปด้วยขุมทองนะคะ ขุมทอง หน้าแดงๆแบบนี้เลยนะคะ ไซส์แม่พันธุ์มีหัวแล้วนะคะ ดูสังเกตที่ก้าน ก้านอวบนะคะ ลำต้นใหญ่ แล้วก็คือมีหัวประมาณกก กก กกก้านเขาได้แล้วนะคะ อ่า ขุมทองให้ไปด้วยหนึ่งต้น อยู่ในกระถางหกนิ้วนะ ต้นนี้รัศมีเงินนะคะ รัศมีเงินป้ายสวยๆแบบนี้เลย ให้ไปด้วยอีกหนึ่งต้นจ้ะ ไซส์แม่พันธุ์เลย กระถางหกนิ้วเช่นเดียวกัน ใบแข็งแรง ลำต้นแข็งแรงนะคะ รัศมีเงินให้ไปด้วยอีกหนึ่งต้น ส่วนต้นนี้เป็นไม้หายากนะคะ พญาขอมดำ ยิ่งโตยิ่งดำสวยนะคะ พญาขอมเป็นไม้เก่านะคะ อันนี้น้องอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะ เอาไปเลี้ยงต่อได้เลย ด้วยความที่เขาไม่ได้เป็นไม้เขียวแบบเนี้ยไม่ได้เป็นไม้เขียวปีๆแบบเนี้ย เขาจะต้นไม่ได้ใหญ่โตมากนะคะ แต่ก็คือเขาโตตามปกติ แต่ไม่ได้โตแบบพลุ่งพรวดเหมือนไม้พวกนี้นะคะ เนื่องจากเขาไม่ได้มีสีเขียวสังเคราะห์แสงมากนัก คือจะออกเป็นไม้โทนน้ำตาล โตขึ้นใบแก่ขึ้นกัดใบสีดำสนิทเลยนะคะ มีชื่อว่าพญาขอมจ้ะ ให้ไปด้วยหนึ่งกระถาง ส่วนต้นนี้มีชื่อว่ามงคลปฐมนะคะ มงคลปฐมให้ไปด้วยหนึ่งกระถางค่ะ ด่างฮาร์ปสวยๆมาแล้วแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หนึ่ง เซตละเจ็ดร้อยห้าสิบเท่านั้นลูกค้า เฉลี่ยตกต้นละกี่ร้อยเองลองหารดูเด้อ รวมส่งให้อีกนะคะ ได้ทั้งโอนและปลายทาง แพ็คแบบตะกร้าอีกต่างหากนะคะ ส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส นะคะ ตะกร้าได้ตะกร้าใบใหญ่เนาะ เอาไปใช้สอยประโยชน์อย่างอื่นได้ เอาไปอบน้องบอนสีก็ได้นะคะ หรือเอาไปร่อนดินก็ได้ ใช้ประโยชน์ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ต่อมาเซตที่สองค่ะ เซตที่สองก็จะประกอบไปด้วยขุมทองนะคะ ขุมทองไซส์แม่พันธุ์เนี่ยนะคะ ให้หนึ่งต้น กระถางหกนิ้ว แล้วก็เป็นรัศมีเงินนะคะ ไซส์แม่พันธุ์ให้ไปด้วยหนึ่งต้น พญาขอมดำค่ะ หนึ่งต้น ส่วนต้นนี้จะเป็นเทวกรรมลังรักนะคะ ด่างฮาร์ปสวยๆแบบนี้เลย โตขึ้นกัดลายสีแดงนะ เทวกรรมลังรัก กัดลายพื้นขึ้นมาเป็นสีแดงสวยมากๆนะคะ ให้ไปด้วยอีกหนึ่งต้นนะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สองนะคะ ถูกใจเซตไหนค่อยๆดู ค่อยๆพิจารณากันทีละเซต ถูกใจเซตไหน สั่งกับแม่ค้าได้เลย แต่ขอบอกเลยว่าคุ้มทุกเซตนะคะ ใครยังไม่มี ใครสำหรับเพิ่ง เขาเรียกว่าอะไร เพิ่งสะสม เพิ่งเริ่มเล่นบอนสีนะคะ รับเซตพวกนี้ไปได้เลยนะคะ แม่ค้าไม่ได้ตัว ต้นแข็งแรง สองต้นนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์ที่ให้ไป ตัวนี้เป็นไม้หายากนะคะ แล้วก็แถมไปให้อีกหนึ่งต้นจะเป็นพวกไม้ด่างนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ เซตที่สามนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยขุมทองจ้า หนึ่งต้นน้องอยู่ในกระถางหกนิ้วเช่นเดียวกัน รัศมีเงินค่ะ กระถางหกนิ้วนะคะ หนึ่งต้น ปลายสวยๆมาแล้วทุกใบค่ะ พญาขอมดำนะคะ กระถางสี่นิ้วนะ หนึ่งต้นค่ะ และตัวนี้เป็นทับทิมทองนะคะ ทับทิมทองให้ไปด้วยอีกหนึ่งต้นนะคะ เปิดใบใหม่ด่างเหลืองมาแล้วแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยทับทิมทองให้ไปด้วยหนึ่งต้น สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สามค่ะ ถูกใจเซตไหนโทรหากันได้เลย สวยๆทุกเซตนะคะ ห้าท่านเท่านั้นนะจ๊ะ ต่อมาเซตที่สี่ครับ เซตที่สี่ประกอบไปด้วยขุมทองนะคะ หน้าแดงนะคะ เลือดเข้มนะคะ หน้าแดงเข้มแดงแปรดเลย อันนี้คือแม่พันธุ์แล้วนะคะ หน้าแดงแปรดเลยนะคะ หนึ่งต้นกระถางหกนิ้ว รัศมีเงินนะคะ กระถางหกนิ้วอีกหนึ่งต้น ตัวนี้พญาขอมดำนะคะ พญาขอมดำให้ไปอีกหนึ่งต้นกระถางสี่นิ้วนะคะ และไม้ด่างนะคะ ให้เป็น เอ่อ มณีจันทร์นะคะ หนึ่งต้นนะคะ แบบนี้เลย กระถางสี่นะคะ อ่า สี่ต้นนี้ก็อยู่ในเซตที่สี่จ้ะ เซตที่สี่นะคะ ต่อมาเซตที่ห้านะคะ เซตสุดท้าย ก็จะมีเป็นขุมทองนะคะ หน้าแดงๆเลย ใส่แม่พันธุ์กระถางหกนิ้วนะคะ แล้วก็รัศมีเงินค่ะ เห็นไหมเริ่มมีหน่อแทงมาแล้วนะคะ ใครเอาไปผ่าทำจำนวนก็ได้เลย หรือใครไม่ผ่าก็เก็บเอาไว้เลี้ยงเป็นฟอร์มพุ่มฟอร์มกอนะคะ รัศมีเงินให้อีกหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นพญาขอมดำค่ะหนึ่งต้น ส่วนตัวนี้นะคะ หายากอีกหนึ่งตัว นาราทัศน์นะคะ นาราทัศน์ให้ไปหนึ่งต้นนะคะ อยู่ในเซตที่ห้านะคะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ห้านะคะ อ่า เซตหนึ่งประกอบไปด้วยไม้ทั้งหมดสี่ต้น เฉลี่ยตกต้นละไม่ถึงสองร้อยเลยลูกค้าจ๋า ได้ใส่แม่พันธุ์ไปสองไม้หายากอีกหนึ่ง แล้วก็เป็นตัวไม้ด่างอีกหนึ่ง แต่นาราทัศน์ในเซตที่ห้าไม่ใช่ไม้ด่างนะคะ แต่เป็นไม้หายากนะคะ หายาก ไม่ค่อยมีใครทำจำนวนเนาะ แต่สวยมากนาราทัศน์ ส่วนตัวแม่ค้าจะชอบมากนะคะ อ่ะมีด้วยกันทั้งหมดห้าเซตนะจ๊ะวันนี้ แพ็คแบบตะกร้าส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส จัดส่งให้วันศุกร์นะคะ จัดส่งให้วันศุกร์แต่เช้าเลยของจะถึงลูกค้าประมาณวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ส่วนลูกค้าทางภาคใต้ก็อาจจะถึงประมาณวันอาทิตย์วันจันทร์ไม่เกินนี้นะคะ อัดความชุ่มชื่นให้เต็มที่ค่ะ ไม่ต้องกลัวไม้จะเหี่ยวเฉาตายเนาะแม่ค้ารับประกันให้นะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอขณะแกะเอาไว้ด้วยแม่ค้าจะมีโน้ตเล็กๆแปะไว้ให้ที่ตะกร้านะคะ รับประกันไม้ให้ทุกต้นนะคะ ไม่ต้องกังวลแต่อย่างใด ส่งได้ทั่วประเทศนะคะ บางท่านถามว่า เอ้ย ป้าอยู่ใต้สุดอะ ส่งได้ไหม ส่งได้ทั่วประเทศนะคะ ใช้เวลาส่งโดยเฉลี่ย หนึ่งถึงสอง หรือ สองถึงสาม วันแค่นี้นะจ๊ะ ประมาณนี้เลยนะคะ สนใจเซตไหนอย่าลืมโทรหากันนะจ๊ะ ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหนึ่งเก้า สี่เก้าแปดแปด นะจ๊ะ อ่า ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอห้าท่านนะ ผู้โชคดีเพียงห้าท่าน ถูกใจเซตไหนการทักหาแม่ค้าได้เลยนะจ๊ะ ค่ะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มีคลิปไม้ลงให้อีกทีวันอาทิตย์นะ รอแม่ค้านะ ไม้สวยๆเข้ามาอีกเพียบเลยจ้ะ วันอาทิตย์เจอกันนะคะ มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ สวัสดีค่ะ